สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นิทรรศการการบินฉางชุน ซึ่งเป็นกิจกรรมการบินของกองทัพอากาศจีน ประจำปี 2023 เครื่องบินรบ J-16 ได้เปิดตัวเป็นขบวน แสดงความสามารถการบินในระดับต่ำของเครื่องบินรบอเนกประสงค์ของจีน เครื่องบินรบ J-16 สองลำบินผ่านด้วยความเร็วสูงสุดของเครื่อง จากนั้นเมื่อทำการเลี้ยว เครื่องบินสองลำได้เพิ่มอัตราความเร็วขณะทำการบินต่ำ ถือเป็นการทดสอบนักบินด้านการควบคุมการบินอย่างแม่นยำและการรักษาขบวน นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงขบวนเครื่องบินหลายรุ่นด้วย นักบินกองทัพอากาศจีนได้กล่าวว่า
现代战争呢，不是某一架飞机的单打独斗。
ในสงครามสมัยใหม่ ไม่ได้เป็นการต่อสู้ระหว่างเครื่องบินลำต่อลำ แต่ว่าต้องใช้ความร่วมมือระหว่างหน่วยเครื่องบิน และความร่วมมือประจำหน่วยต่างๆด้วย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ